อวยอวยมาพี่เออเอาลงมาทางใต้พี่เออเออ
แม่นแม่น บ่ได้แม่นย้อนหัวลง
เคยเห็นได้บ่
เออ
เออเออนั่นแหละ
กด
เออเบิ่งไปเบิ่งให้ไปเบิ่ง
เออ
กราบสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับบ่าวถาก็อยู่เฮือนน้องมะนาวคือเก่าเนาะ ทางบ่าวถาก็สิได้มาลองเบิ่งมื้อนี้ หรือว่าซื้อทีวีมาให้น้องมะนาวเนี่ยเนาะแล้วก็ทางบ่าวถาก็สิได้ติดตั้ง ให้น้องมะนาวเพิ่นหรือว่าเพิ่น จูนสัญญาณมาเรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่าเพิ่นติดตั้งมาแล้วเฮามีแต่มาประกอบแล้วก็เชียนหาสัญญาณซื่อๆ ทางบ่าวถาก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อที่เมตตาน้องมะนาวเพิ่น ที่ซื้อทีวีมาให้น้องมะนาวเพิ่นเบิ่ง ทางบ่าวถาก็โอเคสิได้เข้าไปติดตั้งให้น้องมะนาวเพิ่นเบิ่งเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อสาวนวลเนาะ
โอ้ยสบายดี
โอ้ยแล้วก็สบายดีสาวมุกเนาะ
โอ้ยสบายด
โอ้ย
นั่งอยู่
ี
โอ้ยจังไดสาวมุก
ฮะ
สิว่าจังไดสิได้อยู่บ่นี่
ข่อยก็จังว่าจักสิได้บ่ได้แหล้ว
มาลุ้นนำกันเนาะโดย
เด้อ
ทางบ่าวถาก็ไล่ประกอบตีนแล้วเนาะเรียกว่าตีนทีวี เราก็ประกอบนี่แล้วประกอบจานแล้วมีแต่สิไป ตอกด้วยกระปูหรือว่าสิได้ไปติดตั้งเลยบัดนี้ เอาสำบายดีเด้อทางแม่โดย แม่สิว่าจังไดสิติดตั้งทางใด
ทางใดทางใดเสียทางใต้
จานบ่ทางใต้พี่เนาะ
ใต้
อันนี้ เอาอยู่ทางนี้เนาะปาไปทางนี้ โอ้ยมีแต่สิเอามาติดตั้งว่า เสานี่เลยเนาะเพราะมันบ่มีบ่อนติด ทางพุ่นน่ะจักสิเราต้องหาลักไม้เนาะ อันนี้เราสิได้ติดตั้งเสาซานเลย โอเคซะเนาะทางบ่าวตาก็สิได้เอาจานไปติดตั้งอยู่ทางพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย ทางเสาซานพุ่นแหละบัดนี้
เดี๋ยวอัน มาเบิ่งข้างนี้บัดนี้
ถือว่าว่าทานะ
ที่แหละ ได้อยู่เนาะที่แหละ
มันบ่ถือได้บ่ทา
มันแม่นบ่เฮ้ย
บ่ถือ
แบบได้สายสนวน
อ้าวอวยมาอวยไหมคือข่อยบอกเจ้านั่น
อวยอวยมาพี่เออเอาลงมาทางใต้พี่เออเออ
แม่นแม่น บ่ได้แม่นย้อนหัวลง
ย้อนหัวขึ้นเลยเนาะ
ถึกแล้วกินนี่นะ
จังซี่ได้สาวนวล
เอ้า
หืม ย้อนหัวลงลุ่มสิ ที่บ่
แม่นแม่น
แม่นอยู่ในบ่ทาน่ะคือของเพิ่นน่ะเออ
แม่นเฮ็ดแบบนั้นแล้ว
แท้งเพิ่น
แม่น
เด้ๆๆข้อยเห็นอยู่สีส้มน่ะ
บ่ย้อนหัวลงสิว่า
แม่นตั้งแบบนี้แล้ว
เออ
มันได้บ่
ไอ้
เอาจะตอบแล้วมึงเถอะเนาะ พอบอกบ่ได้แล้วสิมันต้องหัวมันย้อนกับเทิงในสมุด
บ่พุ่นน่ะเบิ่งตัวอันนั่นเพิ่นน่ะ
แล้วไปเบิ่งก็ได้จะได้แป๊บนึง
ข้อยเห็นอยู่ ขึ้นเทิงบ่
ขึ้นเทิงบ่
ขึ้นได้บ่สาขึ้นเทิงกะ
เนาะ
หน่วยเนาะเบิ่งก่อน
นี่นะนี่นะข่อยว่าเจเฮือนก็ได้ถ้า
ทางลาวาเพิ่นมาแล้วเนาะ
ก็ให้ทาง
ว่าสิเอาโทรทัศน์เข้าใน
บ่ลาบ่ น้องมะนาว
ทางลาบาเพิ่นมาตั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางบ่ทาครับบ่จักความตั้งจักสิตั้งบ่ได้
ถ้าว่าตั้ง
ใน
บ่ทาก็บ่เคยเฮ็ด
ข้างน่ะได้เฮ้ย
เนาะ
ข้างทั้งน่ะได้
ข่อยว่าเจเฮือนพุ่นเด้ ถ้าว่าสิเอาโทรทัศน์เข้าในน่ะแม่น
เอาคุณแม่ก็เดินชายมันดึงเข้าในอยู่แล้ว
นี่เนาะ
นี่กินข้านแม่นว่าใช่
เออ
ข่อยความคิดข่อยว่า
ระวังไว้กระชานกระแดมนี่นะอู้
จักแล้วซุมเจ้าสิเอาอันโทรทัศน์ออกเนาะ
ติดทางพุ่นเลยบ่เนาะทางพุ่นเลยบ่มีทางพุ่น
แม่นเข้าในเลยหั้นนะ
ทางพุ่นข้างทางนั้นเนาะ
เนื้อได้
ข้างเหนือเนาะ
เจนะ
ใส่เสาพี่บ่
แม่น
เออคืออยู่ทางนั้นกันเนาะ
พี่เอามาพี่ก็ได้
เอาทางพุ่นก็ได้จ้ะ
แม่นข่อยว่าเปลี่ยนมุมใหม่ดีกว่าข่อยว่า
โอ้ยบ้าบ่เคยมาอันนั้นจักเทื่อ
ดูอวดเนาะ
พังทลายบ่ได้ได้นี่
กุ้มเลยนี่
โอ้ เออทางใต้นี่ก็คืออยู่บ่อนนี่
เฮือนกว่าเฮือนเก่าเนาะสาวนวล
ไปดิ เก็บไปดิ
<laughs>
โบราณโบราณล่าเนาะ
มีแม่ขยุงจักนี่
บ่มีบ่มี
หรือว่าไม่เป็นระหว่างเกินเนาะ
บ่มีบ่
บ่มีเนาะไม่ก็ยุ่งไปนี่หิวไปแต่เฮิง
<laughs>
เว้าบ่ได้เด้
เอาขึ้นมาเนาะ ได้กระปูได้กระปูเป็ดได้บ่ได้ได้กระปูใหญ่เนาะ
เขาบอกอยู่อัน
ตั้งจิตแล้วเนาะ
ปู
เออไปชัดได้เนาะ
เขาว่าแล้วเขาแบบฉันแล้วมันถือแล้ว
เฮาก็บ่เคยเนาะ <laughs> ดู คนหนึ่งก็ต้องขึ้นไปจับซอยกันเนาะ
ระวังเด้อเนาะ โอ้
โอ้ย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 
จับได้จับ
ขึ้นไป
เฮ้ย เรื่องกู
อ้าว
<laughs>
เหินได้บ่
เออ
เป็นการที่บ่อย
เออ
แต่เขาเนี่ยเราเนี่ยเขาตั้งเลยเนาะเนาะ ต่อเนี่ย อืม ไม่ให้หรอก
เจ้าก็
เออ
จะสอดเขาหูมันขับเลย
กดเขาแล้วก็ขับเลยเนาะ
แม่น
หนึ่งหลังคาเมื่อ
โอ้สูงเกินหลังคา
เอ้ามันเลือกได้หมดนี่
บ่ได้อยู่ดอกเพราะว่าบ่มีต้นไม้ต้นตอกเด้
ที่เพื่อนที่ตั้งรักตั้งเรียกหลังเพื่อน
ดาวเลย
ลองมันก่อน เจ้าคัดไว้หลอกนึง
อืม
คัดตะปูไว้หลอกนึงก่อน
เอาเล่นกูไปอีกไหม
เอาอีกลองหนึงเนาะแล้วก็ตอกกล้ามมันอยู่เฮาก็จังไปเสียบเนาะ
แม่น เพราะว่ามันมาถึงมุมมันก็เฮาก็เปลี่ยนใหม่เด้
โอ้ย โอ้
เอาสบายดีสบายดีน้อง โอ้แล้วทางนั้นนะรายงานของทางนี้จะกี่โมง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ
ไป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 
โอ้ย
หมดหมดหมด
ตั้งตะปูไว้
ใกล้แล้วเนาะ คือว่า เราตั้งแล้วเราตั้งขับไปเซียนเนาะมัน เพิ่นว่ามีตัวปรับอยู่เนาะ
ฮะ
เพิ่นว่าแม่นๆถ้าเฮานั่นน่ะก็ปรับเอาเพิ่นว่า
ไอ้ให้ทางบ่าวน้องมะนาว
ธรรมดามันตอกบึ้งนี่เพิ่งจะหัวปิ่นมาทางนี้
อืม
ให้มันนั่นแหละ
ลองเบิ่งซิเนาะเบิ่งทางนี้ก่อน
อ่ะลองมึงก่อนคันว่าบ่มีสัญญาณแล้วจังอันนั้น
ผมมีสัญญาณก่อน
เอามาทางนี้เหมือนเนาะ
ลองขึ้นไปเสี่ยนก่อน
ก็พับไปลองมังกร
โน่
เจ๊ใช่ป่ะ
เตือนไว้ก็งัดมาตอกเบื้องนี้
แม่นน่ะ
อืม บ่อนสายเขาหั่นเลยเนาะ
เอาขึ้นหันนั่นไม่เอาขึ้นดีครับสีง่ายขึ้นกว่าหันในหนึ่ง
อ่ะบัดนี้เดี๋ยวให้ทางบ่าวทาเพิ่นลองโจมเข้าไปเบิ่งดูบ่าวทา
จุ่มเข้าไปในแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ได้แน่ใครเนาะจังบ่ได้ยุ่งง่ายหลายที่
เป็นโทษได้นี่
เออ
โอ้ย
ก่อนไม่เห็นอะไร
เอาบนไหนเนาะ ตั้งบนนี้ก่อนก็ได้เนาะตรงนี้เนาะ
ตั้งบอลเพิ่นนั่งเชิงหน้าเขาแล้วนะ
อยู่พี่แล้วเป็นยังบ่าวทา
มันถึงอยู่บ่
ถึงบ่พี่มาลองมาพี่
ตายอยู่
ตั้งบอลมาเทิงนี่ดอก
สายถึงบ่เนาะ
มันสั่นเลยบ่
มันสั่นอยู่บ่มันยาวอยู่บ่ก็บ่ว่าเนาะผู้ถามนี่ก็เลย
มันก็ต้อง
ชุดละบ่ชุดบ่ถามไหม
เอ้ยมันยาวต้องเอาขวดพุ่นอีกเนาะ
มันขอบนี่มันขอบนี่
โดย
มันของ
มันออก มาปวดมันเอาเพิ่
บด
กู
นดึง
เนาะ
ทางน้องมะนาวเฮ้ยสบายดีป่ะลุงเนี่ยเอ
ขึ้นก่อนเนาะ
ถ้าว่าชายหมู่ถึงก็มาตั้งทางนี้แหละ
อ
โอ้ย
เอาไปบ่
นี่
ถ้าบ่ถึงก็มาตั้งอยู่เจนี่ก็ได้นี่เจนี่แล้วก็เมียนเครื่องของใหม่
เด้อเด้อ
เรียนแต่สายบ่ถึงเลย
เอา
เดี๋ยวนี้บัดเห็นอยู่
ว่าสายมากับมันเนาะ โดย
ใส่มากก็มันกะยาวยาวเลยคือเรือนเต็งนั้น
เนาะ อันนี้
หอบเบิด
นี่คือสั่นเนาะ
ม่วนเมียนเนาะ
โดย
ไปน่ะ
เอาไป
อันนี้มันเป็นคือน้ำห่านเนาะ
ไป
ยาวปานใด ถึงอยู่หรอกเนาะ
เจ้าของเพิ่นก็นั่งเตรียมรออยู่นี่
โอ้ถึงอยู่ถึงอยู่
รอรุ่นอยู่ได้นี่
ถ้ารอทานได้เนาะ
ไกลอีกถึง
พูดนะบ่
ได้ให้น้องมะนาวนี่ก็ได้เนาะ
เออพอดีเลย
มันอันนั้นได้บ่ทา
โดยแต่ลองมันก็เนาะว่ามันได้บ่เนาะแล้วจังงันแปลงใหม่
สั่น
แล้วก็เอาเสือกผูกเอา
แม่นแม่นแม่น
โดย
เฮ้ย ยังนะ
กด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 
เออเบิ่งไปเบิ่งให้ไปเบิ่ง
เออ อ่า สิรอดอยู่ว่าบ่ถาหรือสิล่วงนี่ฮึ โผเทนี่กันรอส้มอยู่ได้ทางนี้เนาะ <laughs> ไปพี่น้องเลย
ไล่ไล่เบิ่งกันหนังได้
แม่นแหละ
กับเพลงบรรเลง
เฮ้ยมันเลย
สองอย่างนี้แหละ
พักเสียบแล้วไปซื้อพักเสียบ
แต่นี่ยามฝนได้ย้ายใหม่ได้นี่
แม่นแหละ ยาดอกยังได้เดือนอยู่ดอกสนวนเลย อืมใช้อันปลั๊กไฟเด้
หึ
ปลั๊กไฟเนี่ยมาเสียบมึงดู
เออ ที่ว่าเดี๋ยวมันมาเบิ่งจานมาติดจานเพื่อนไปเช่า
มียังนะบ่ทา
แต่ว่าเพิ่นบ่ติด
เนาะชวนพ่อก็เป็นนะ
โทรหามันใหม่
โอ้ย ปีได้นะ
ดีเลย
ว่าลูกเจ้ายังใหญ่เนาะ
อ่ะทางบ่ทาเพิ่นก็นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องจักสิได้หรือบ่ได้
ยังหาปีโรดกระเต็งอยู่ ใหญ่เนาะ
ได้บ่เฮ้ย
คือว่าได้พ่อแม่ใหญ่
แม่นฮู้สำรองฮู้หยังมันสิบ่หรือห้องจานบ่ตัวนั้นน่ะ
เอาได้ละ
เออใช้ปลั๊กเสียบอันนี้
เอาผักเสียบมาเสียบเลยบัด
เด้ตัวนี้
มันลองเสียบได้บ่นั่นน่ะ
จังหวะ
ได้แล้ว
เก็บได้อยู่
ตัวเก่าใช่เนาะ
ข่อยย่านได้ข่อยบ่ทาย
อ๋อต้องซื้อใหม่เด้เนาะ
คันเสียบบ่ได้ก็ไป
ไม่ได้ว่าข่อยว่า
ซื้อมาให้เพิ่น
ฮะ
เนาะเบิ่งเอาตัวนี้ลองเบิ่งก่อน
บ่จะเอาไปก่อนจะเอาไปก่อน
เออหุงแล้วหุงแล้วข่าวแล้ว
เอาจัก
ไหน
5 เมตรเนาะ
อืม
5 เมตรได้อยู่ว่า5 เมตร
อ่า ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
อ่ะลองมึงดูตัวนี้
โอ้ยท่านนี่แหละวันนี้
เบิ่งตัวนี้
บ่ทันเลยเดี๋ยวเพิ่นก็ปลด
เอ้
อย่าพา
ปล่อยแล้วก็
ย
รุ่นเด้
นี่แหละ
เอาเบิดทานชื่อไม่บ่นี่หมุดอ่ะ
เออบ่ทานแล้วก็ซื้อใหม่แล้วว่าบ่ได้แม่นสากแบตเตอรี่เด้อ
เดี๋ยวบีบไปชื่อได้สิ
แต่เพราะว่ามีหมูเพบัดแกงถิ่มเอาอีกแล้ว อย่าไปเฮ็ดเด้อบัดนั้นเด้อ
นี่หมุดคือพี่ชองอันฉานะ
เอามีหมูจานก็มีหมูนั่นเด้
ตัวนี้บ่ได้หมุดอันนั้นบ่ตัวนี้
มีหมูอันโทรทัศน์อันนะบ่ทา ตัวนั้นหาจานตัวนี้ตัวนี้ตัวน้ำเจ้านี่ เปิดในแม่นมีหมูจานนะ
เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องใส่
โอ้ค่ะ
ว้าตัวนั่งแงงอยู่ได้บ่ทาเอ้ยรุ่นเด้ความหวังอยู่กับเจ้าอะไรเดี๋ยวนี้นะ
รุ่นอยู่บ่นี่
รุ่นอย่างเดียวนี่แหละ
เอ้อหู
ช่องหน้าจออยู่
เงียงซ้ายเงียงขวาคักช้ำ อืม
อืม
มันเตยได้ยุ่งกินหัวไม่ง่ายขึ้นนี่
เอ้าคือว่าซั่นเนาะบาดบ่มีมุ้งบ่
โอ้
เขาอยู่ว่าบ่ทา
ให้ใส่หมวกขาวอยู่บ่
จะลองเปิดหน่วยจานดูเปิดดูเปิดในอันนั้นบ่
มันลองเปิดบ่สม
มีแหละบ่อนเปิดมันน่ะ
ใช่แอมมันคือบ่มีใช่
โทรทัศน์พุ่นแน่นะผู้โทรทัศน์คือหุ่งแต่โทรทัศน์น่ะ
ว่าตัวนี้คือ
แอมมันบ่มีแอมเฮ้ย
เด้แอมมันน่ะ ได้บ่ บ่เด้อบัดนี้เด้อ
เอออดใจรอเลยได้ยินด้วยบ่เพิ่นว่าอดใจรออดใจรอน่ะ
อยู่นานเดือชาก็ต้องรอบ่
เออเวลาเพิ่นออกเต้นรำวงหั้นนะ
บ่ท่าเห็นบ่ เพิ่นอยากเบิ่งทีวีเดี๋ยวยิ้มไปเปื่อยได้ดีใจดีใจแฮงบ่เฮ้ย
โน่
อืม
ดีใจแฮงบ่
แม่น
แฮงส่ำใด
บ่ก็บ่แห้งปานใดดอกเนาะแต่เคยเบิ่งอยู่
เอ้า
คือว่าซั่นเนาะ
แห้งอยู่
ไปเอามือเบิ่งเด้อซะเด้อ
ว่าเคยเบิ่งเนาะเอาเมื่อได้ซั่น
เจ้าพี่น้องเฮ็ดสิเด้
เคยเบิ่งอยู่
เอ้
อืม
เอาลองมึงดูเฮ็ดให้อันพออันเพิ่นเห็นดูดีใจแฮงไปได้น่ะ
บ่เพิ่นสิว่าเด็กน้อยค่ะ
ฮะ
เพิ่นสิว่าเด็กน้อย
เพิ่นสิว่าเด็กน้อย
คือว่าจั่งซั่นนะ
เอ้า เอาเฮาดีใจ
เด็กน้อยแล้วเราก็ยังบ่ได้มีลูกมีเต้า
เออ
อืม
มีครอบมีครัว
ไปหาบัดนี้
มุมเมาบริษัท
อืม
มุมเมา
เพิ่นทันได้จิกได้น่ะ
เอาเจ้าก็จุ่มน้ำเสร็จได้บ่
อืม
มันยังมีอันนั้นอยู่ถุงยางกันอยู่
มันมีอันนั้นอยู่มีถุงยางอยู่
อื
ยังบ่ทันจิกออกเนาะ
ม มีบ่โทรทัศน์น่ะ
มีกับมันตายพี่จะเข้ากิ้ว
อื
คากี้ผู้
ม
หาก็ได้รอบสองแล้วนี่แม่นบ่
ลมห่างก่อนบัดเบียดแก้วมาก่อนพัดลมห่างก็เปลี่ยนได้แล้ว
เออได้แน่เอาขนมเด้อมาอมเด้อ
อืม
เอาเงิน
เอาเงิน เขาบ่ได้เอาเงินให้ได้เขาเปลี่ยนขนมได้นะ
เปลี่ยนเอาเงินบ่
เขาผ่าให้
เอาผ้าให้
บ่แม่เปลี่ยนก็ซ้ำไม่ได้เนาะ
ได้อยู่ แต่พัดลมเปลี่ยนกระซ้ำนะมันสิบ่ได้
อืม
<laughs> มีแต่เอาขนมนะมาอม อืม บัดนี้ก็คือสิบ่เครียดเนาะเวลานอนก็เนาะ อยากนอนบ่
อันนี้
ฮะ
บ่นอนไป
เพิ่นมาแล้วเนาะ
พอเพิ่นกินยาได้สะลึมสะลือแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเจ้าเพิ่นเบิ่งโทรทัศน์นี่เราบ่อยากนอนนี่เบิ่งเพลงเบิ่งหยัง
ไปคลองอีเพียง
อืม
เอื้อยหรือน้อง
3 4เลย
นี่เขา น้องมะนาว
เอาผัว
น้องมะนาว เพิ่นได้สองผัวแล้วเพิ่นเอาเพิ่นรุ่นเดียวกับเจ้า
โอ้เราให้ไปนำบางอีกเด้คุณเจ้าบ่ฮู้
บ่สิออนหรอกนะ
เออใช่เลย
ใช่กระไรอยู่
เอาเงิน
<laughs> ใช่กันหลายอยู่ติ <laughs> โดย
อยู่บุญนะ
กว่าจะจ้อยบ่ขึ้น
ตัวท่าเหนือตัวท่าเนาะ
ตู้ไผสารนี่น่ะ
ตู้ไปเด็กหรือเปล่าบ่
อืมหนังแฮงเนาะ
หน้ามันใช่บ่ กินน้ำที่นั่น
น้องมะนาวอ่านหนังสือบัดนี้
เราจึง น่าจึงเอาไว้
ใช่ใช่ใช่ ใช่เลย
อ่านรู้
น้องมะนาวคืออ่านเป็น
เราจึงคอยท่าจนทุกๆคนเอา ทุกๆคนแล้วอ่านต่อบัดนี้
บ่มันเป็นอ่านเดียว
เอ้า
อ่าน
คำสัญญาอธิษฐาน อ่ะได้แล้วบัดนี้พ่อพี่น้อง
เด้ซีมาบ่มีเด้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขึ้นอยู่ว่าต้องแล้วกำลังขึ้นอยู่
50แล้วหั่นนี่
50พอต้องเด้อ
ถ้าว่าฮอดร้อยอาจสิเบิ่งได้เนาะ
ขึ้นอยู่ มันกำลังขึ้นอยู่น่ะ
54
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ฮะ
อ๋อ 59เลย
เด้ๆขึ้น ยังดูดสัญญาณมาอยู่เด้63
63หากัน63ก็70ก็ได้เนาะ
68
จับเอาไหม
72ได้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 อะ
จับเอาไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
72แล้ว 72แล้ว
จับจับ
72 77 81
ใกล้แล้วใกล้แล้ว80แล้ว86แล้ว
สายไพ่เด้อเบิ่งในสายไพ่เอ็นเพเลยค่ะ สายไพ่เอ็นมาต่อคำว่าเพื่อนเนาะเบิ่งในคิวไว้แล้ว
เออ
90แล้ว90แล้ว
90แล้ว90แล้ว คือสิได้เดี๋ยวมันเนาะเบิ่งก่อน
คือหาย
กดนั่งมาค่ะจะไปทางไหนล่ะบัด
มันยังเงียงสิ่งได้หุ่นอ่ะ
มันเงียงวะเนาะ มันหายเลย
ใช่
อันนี้
อ๋อจะกดนี่
ตัวนี้สัญญาณตัวนั้นบ่ขึ้น
สัญญาณหนึ่งบ่ขึ้น
ตัวนั้นตัวที่หนึ่งบ่ขึ้นนะ
ตอบกันเนาะ
อืม
ต้องก่อนต้องก่อน
สัญญาณหนึ่งขึ้นนี่แม่นได้เลย
ต้องน้อยหนึ่งเชียนเรื่อย ของกระโพกกระปองกระกัวมันแม่นแล้วยังเถื่อผลพระใช่
พากันหิวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งจานยังบ่ทันแล้วเนาะ
เออถ้าเลี้ยวไปแล้วจังมือเออ
ซื้อขนมมากิน แล้วกันเนาะ
แม่น
อดใจรออดใจรอน้องมะนาว
รอ
เลยเบิ่งอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ เพราะว่าทางลาวาวน้องมะนาวกำลังไปนำสร้างอยู่เนาะ เพิ่นไปนำไปน้องมะนาว
ทำชื่อบุญจัก
อืม
บุญแล้วว่า บุญจักว่าบุญอ้วนนะ
โน่ย
บุญไปสร้างก็บัวพันธุ์ได้
อืม
ลูกอีหลอมอนได้
อืมอืม
ดี
โอ
คือเดิน้
ยอีกเทื่อนึงเนาะ
โน่ย
เลยอีกเทื่อนึง
เป็นจังได๋เอ้ย ถ้าเบิ่งโทรทัศน์
ผมก็ถ่ายไปได้เบิ่งชับได้เบิ่งอยู่ได้เบิ่งมันบ่เวียนข้าม
ได้เบิ่งแต่หน่วยมัน
ได้เบิ่งด้วย
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้อยู่หาสร้าง
เพิ่นยังหา
เมื่อย
ใช้ก็ยากชับไป
เมื่อยเฮ็ดเด้เนาะ
เป็นช่างมันเป็นมาเป็นไงเด้อเป็นช่างเด้อ มาใส่จิตจาแน่ๆเป็นช่างนะ
อืม คือแต่นั่นนี่เนาะ
เออไอ
ยังบ่ได้อยู่
คือสร้างคนที่เพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นก็ไปงานดองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็คนที่เพิ่นเฮ็ดไอ้อีกคนหนึงก็ไปไร่ไปนาเพิ่นเนาะ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ถ้าสร้างไปก็บ่มาไปก็เวียก
มีแต่สร้างแบบอาสาเนาะมันก็เลยบ่ไปบ่มา
ได้สร้างแบบสร้างบ่พอ
สร้างพ่อกระเทินบ่
เก่ง
ไปพอกระเทิน
สร้างบ่พอสร้างบ่เก่ง พอกระเทินบ่
โอ้ สร้างหัวกัน
พ่อกระเทินน่าจะบ่ได้เนาะ
ลาหนูจนเมื่อยนอนเมื่อยนึงไงเด้
อืมแล้วว่า
พอสร้างสองสามคนเลย
แล้วมันสิเบิ่งหนังแต่เช้าก็เบิดเฉยไปมื้อเนาะมื้อไปโบสถ์มื้อน่ะ
เบิดแล้ว
เอ้ยไปโบ
มื้อจังได้เบิ่ง
มื้อมาแต่โบสถ์เบิ่งหนังเว้นเนาะ
อืม
เบิ่งตอนเว้นนะเบิ่งตอนใดก็ได้ดอกเฮ้ยเพราะว่ามันอันนั้นเดี๋ยวนี้หั้น
เบิ่งเฮาก็เบิ่งพอดีเนาะเบิ่งได้ปิดไว้
บ่จักเพลงบ่จักหนังบ่จักรายการบ่จักข่าวสารต่างๆ
แม่
มันฮ้อนเฮาก็ปิดไว้เนาะ
มื้อ
โย่เปิดเบิดคืนก็
มื้อจังสิได้เบิ่ง
ไฟใหม่แล้วเนาะ
เอาซะแล้ว ตายมับแล้ว <laughs> รู้จักเบิ่งจักเวลาเด้อกับเองสิบอกว่าอัน พยายามเด้อรักษาความสะอาดเด้อ อันคันจอมันเปื้อนมันมีขี้ฟอกขี้ฝุ่นก็เช็ดเอาเด้อ
เจ็ดเอา
ให้มันใหม่ตลอดได้เด้อ
นี่ยังบ่ได้แก้เจียติ
ยังคันแก้แต่
ยัง
ที่มันได้ค่ะ
มัน ฟิล์มก็อยู่หั้นแล้ว
อันนั้น
บ่ต้องแก้มันดอกเพราะเราเบิ่งอันนั้นมันซื่อๆเพราะว่าอันคันเราแก้แหละมันสิเป็นอันนั้นได้
อย่าแกะเด้อ อย่าขี้ฝุ่น
ข้อยว่าแก้ดีกว่ามั้งสมมุติ
อย่าขี้ฝุ่นเข้า
อย่ามันเก่าไว้เนาะ
ย้านมันร้อนแหน่อย่าว่า
อย่าขี้ฝุ่นเข้านะ
เออ
อย่าว่ามันมีอายแบบ
อืมมันบ่เป็นหยังดอกเนาะ
อากาศร้อน
โอ้ย
มีแต่ฮัก
ได้โทรศัพท์อัน
หั้นน่ะ
โทรศัพท์กับตู้
เอาเมื่อคืนได้นี่
บ่เอาคืนอยากได้แบบ
หั้นน่ะมีแต่อยากได้ไปได้เลย
บัดนี้อยากได้โทรศัพท์กับตู้
สิเอาเงินไม่ใช่ซื้อนี่ก็ได้กระโดดแท้นี่หั้นน่ะ
รู้จักพร้อมรู้จัก
รถจักรก็อยากได้ต่อไปอยากได้เฮือนพู้นเด้นี่
เพื่อน
หั้นน่ะเนาะ
ขี่ <laughs> ขี่เป็นอยู่บ่อยากได้นะ
เป็น
แม่นบ
เป็นทยุนผู้
่ โอ
ว่าเอา
้ ไม่ธรรมดา
ขี่ได้สะนอนจะพากันกระถามแล้วเราขี่
โอ้ขี่อย่างเดียวแต่ขับบ่เป็น
สบายเด้อเพเด้อ
อืม
เดี๋ยวมา
<laughs>
อันนี้น่ะ
บ่ให้แม่บายอีกอัน
เป็นของเจ้าเด้อนี่เด้อมอบให้เจ้าเจ้าต้องรักษาเด้อแนวใดมันสิแบบอันนั้นก็เบิ่งเอาหั้นแหละของเจ้าของได้บาด
แม่
เบิ่งอยู่เนาะ
แม่น
เออมันหักมันเพแล้วบ่
ตัวใดมันนั่นกันเนาะ
อืม อือฮึ
ยังบ่แล้วอยู่เนาะ
รอนั่ง จนเมื่อยเนาะยังบ่ได้เบิ่งโอ้ย
เราก็บ่ได้นอน <laughs> อย่าเบิ่งโทรทัศน์
จนเมื่อยเนาะน้องมะนาว ยังบ่ได้อยู่
มันกำลังดีนำกันได้เมื่อยกะ
เออเฮ็ดจัง
ให้นั่งอยู่บ่
นั่งอยู่
ถ้าสร้างเพิ่นมาพุ่นเนาะ
บ่ได้รำคาญบ่คือนั่ง
บื้อมาชงเด้อไปบุญนะ
เออบ่ได้ยากนะไปก็ไปบ่อนเก่าหั้นล่ะวะ
บ้านเก่า
เพิ่นปิดดองนะ
อุทิศ อุทิศ
มื้ออื่นเหรอเนาะ อืมๆไปๆฮะ
มีบุญบ่อื่นนะ บุญบ่อื่นนะ
บ่มี
มีบ่บุญบ่มีนะ
มีแต่ดองแล้ววะเฮ้ย
แม่น
ลองอื่น
ดองก็มื้อนี้เนาะมื้อสุดท้ายนี่ มื้อนี้เด้อ
มีหลายคนเด้ลองหลายคน
พู้นน่ะคันมีก็พู้น
เบิดแล้วบัดนี้
มื้อบ่มีมื้ออัน13ค่ำหั้นเด้ว่าท่า
บ่เบิด
เบิดแล้วสามมุกเอ้ยมีแต่สงกรานต์มาเด้อบัดนี้
แม่นบ่เออ
อืม
เดือนชามเนาะเดือนชาม
นั่งเก็บเจือล่ะเฮ้ย นั่งเก็บ
นั่ง
เดือน
เจือ
ตะหมอบดีๆงามๆ
ชามบุญของเขา
นั่งเก็บเจือเฮ้ยเออ
เนาะ
นั่นแหละ
คันนั่งนำซี้ก็ บ่ได้อยากนอนบ่ คันอยากนอนก็สิปาให้นอน
อยู่เบิ่งกระทัดกันจักช่อง
เบิ่งเด้ช่างยังบ่มานี่เนาะ
เออ
มากันนั่งเบิ่งกันได้เดี๋ยวนี้
โอ้บ่มาก็ท่าเพิ่นมาพู้นบ่
แม่น
แล้วเจ้าของบ่อยากนอนบ่ซั้น
ยังบ่อยากนอนปานใด
โอ้ยังอยากเบิ่งโทรทัศน์หลายกว่าเนาะ
ทางมันเติบแล้วเนาะ
โอ้ยตายกะบาปกะเบาะเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้อเฮ็ดนั้นยังบ่ได้เนาะ
เราก็ท่าแต่เช้าๆเนาะ <laughs> จนเมื่อยนั่งเมื่อยนอน
เพิ่นก็ไปดองไปหยังในดองหลายมื้อนี้เนาะ
แม่นคนที่ว่าไอ้เชี่ยวชาญชำนาญแหน่เพิ่นก็แบบบ่อยู่เนาะเพิ่นไปงานดองเพราะว่าดองหลายก็เพิ่นก็เป็นอันน่ะโฆษกเนาะจัดรายการเพลงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พังเบิ่งเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาสร้างไสสมาบัดนี้
ถ้าเพิ่นปิดงานพุ่นนะ แม่น วันนี้นะ
แม่นก็พี่น้องเดียวกันนั่นแหละเนาะก็
สร้างสีเพิ่นว่าเนาะ
อันนั้นก็ สร้างอาสาคือกันอันนั้นก็
เอานั่นเขาไม่กินได้รับชีพนะมันสิบูดเอามากินแน่
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
กินข้าว
เพิ่นสิกินสองเทื่อ ให้บ่ได้กินจักเทื่ออยู่
เนาะ
บ่ เพิ่นสิเปลี่ยน
ไปนำกันบ่นะ ไปดี
เอายังอยู่เลย
ยังบ่ทันได้ไป
โดย
จะได้ก็จบรายการเรานี่
เออบัดนี้ก็ รอทางสร้างเพิ่นอีกเด้อเฮ้ยเด้อ
เรารุ่นเนาะว่าสิ
ฝึกโทรทัศน์ขึ้นมาหากับใครนี่
เบิ่งได้อยู่บ
เอ่
เนาะ
อก็ลุ้น
จังใดก็รุ่นเบิ่ง
แม่น
สร้างเพิ่นมาก็ต้องได้อยู่แล้ว
แม่น ยันว่าคือเพิ่นเว้าแล้วสร้างอาสา
สร้างอาสาเนาะ
เออ
โดย
เป็นจักอย่างบ่
รอได้อยู่แล้ววะเฮ้ย
รอได้
ได้เนาะ
อดใจรอเด้อ
อืม
เอาจังใดเพิ่นก็สิกินข้าวกินน้ำทางเฮาก็สิได้ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
แม่นแม่นก็รอให้
กินข้าวกินน้ำ
จบคลิปเด้อ
ทางสร้างเพิ่นมาอีกบัดนี้เนาะเดี๋ยวสิให้ทางน้องเพิ่นพัก
แม่น
ตอนเที่ยงเมื่อไหร่สิกินมัน
ผ่อนก่อนพ่อแม่ ฮะ
เดี๋ยวคุณโดนหุ่น
โดย
มันเที่ยงนี่ได้เฮ้ย
ลงทุน
เที่ยงเลยได้
เที่ยงเลย
11โมงได้นี่น่ะ
แม่น
เออ
ละไพ่ละไพ่
อ่ะก็มีแต่ว่า
ละไพ่
ให้ทั้งโตพักผ่อนเด้อเฮ้ยเด้อ ไปพักผ่อนถ้าเพิ่นสามสร้างเพิ่นมาเด้อ
เลย
คันว่าเมื่อยเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคันคือเพิ่นคันคือตัวเมื่อยตัวก็นอนท่าเด้อเออบัดนี้เองก็ไปหากินข้าวกินน้ำท่าเด้อบัดนี้เองมาเผาตัวแต่เช้าพู้นน่ะยังบ่ได้กินฮอดข้าวน่ะ
เนาะ
อันใดก็ขอว่าอยากให้ตัวได้เบิ่งนี่เออไปบัดนี้จักหน่อยเองสิมาใหม่อีกเด้อรอทางสร้างเพิ่นมาก่อนไปเอาสร้างเพิ่นก่อนเด้อ
โดย
ไปหาน้ำสร้างก่อนเนาะ
โดยอ้าวสบายดี
จบคลิปสบายดี
สำบายดี โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวตาก็สิได้ขอตัว จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้บ่าวตาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี